แม่
เฮ้ย เฮ้ย
แอบกินเหล้าอีกแล้วเหรอ เอามานี่ เอามาให้หนู
เฮ้ยอย่าอย่าเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย นางลองนี่นางลูกทรพี แกทำแบบนี้จะฆ่าฉันใช่ไหม
แม่นั่นแหละอยากตายนั่นหรือไงฮะหมอสั่งห้ามกินเหล้าหมอไปตับแข็งตับแข็งอะแอบกินอยู่นั่นน่ะอยากตายนักใช่ไหมแม่
เออกูอยากตาย ชีวิตฉันมันไม่มีค่าอะไรอยู่แล้ว ปล่อยฉันตายไปซะฉันไม่อยากอยู่
เห็นไหมล่ะมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง กินเข้าไปเหล้าอ่ะ มันก็ได้ตายสักวันนึงหรอก
แกอยากให้ฉันตายใช่ไหม?